ถึงเรียกว่าดึงดูดด้วยใจขาดแคลนล่ะคะ ง่ายๆเลยคือเคยมีกูรูท่านหนึ่งอธิบายให้พี่ฟังว่า เวลาที่เราเราต้องการเงินใช่ไหม เรามานั่งคำนวณว่า เรามานั่งคำนวณว่าเราต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ด้วยการหักลบว่าเดือนนี้เราต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ การคำนวณเงินของเราในแต่ละเดือน แล้วเป็นก้อนเงินจำนวนที่เราต้องการ manifest อันนั้นคือด้วยใจที่ขาดแคลน เพราะว่ามันตั้งต้นด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นหนี้ มีใครในที่นี้กำลังศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการ manifest ความมั่งคั่งร่ำรวยบ้าง ก็มีความว่าอยากรู้ว่าเราจะดึงดูดความมั่งคั่งได้ยังไง เพราะว่ามันก็อยู่ใน stage ของการเรียนรู้เรื่อง manifest นี่แหละเนาะ ก็ไปค้นเจอบทความหนึ่งนะคะ ก็เลยอยากจะชวนมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าฉันเองก็อยู่ใน stage ของการเรียนรู้เหมือนกัน แต่ว่าพอไปเจออะไรดีๆ ก็อยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ ล่าสุดวันนี้เราไปได้เรื่องของ Learn to vibrate the energy of money the abundance within ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานของการเงินนะคะ การดึงดูดความมั่งคั่ง เขาบอกว่าเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ วางพลังงานให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือน และเราจะสามารถดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเราได้มากขึ้น ตอบง่ายๆก็คือถ้าเกิดกลับไปในเรื่องของหนังสือ Manifest ก็คือคุณจะสามารถฝึกเรื่องของกฎแรงดึงดูดแรงดึงดูดได้ก็ต่อเมื่อคุณเรียนรู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ เราจะวางพลังงานของเราได้ถูกต้องกับสิ่งนั้น แล้วพลังงานเดียวกันดึงดูดพลังงานเดียวกัน like attract like เอ่อ energy เดียวกัน ดึงดูด energy เดียวกัน อยากเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เราต้องทำใจของเราให้เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย อันนี้คือสิ่งที่ฉันย้อนจากหนังสือ Manifest นะคะ แล้วก็จากกูรูหลายๆคนก็พูดเรื่องนี้ทั้งด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักษาพลังงานของเราให้อยู่ใน state เดียวกันกับสิ่งที่เราต้องการดึงดูด เราจะสามารถดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะ ความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง ภาพที่เรามีในหัวว่าเราคู่ควรกับเงินจำนวนเท่าไหร่ เราจะมีเท่านั้น คิดถึงหนังหนังสือเล่มหนึ่งชื่อจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษค่ะ เขาบอกว่า self image เนี่ยของทุกคนจะมี footprint footprint ก็คือความเชื่ออยู่ข้างในของเราอะว่าจำนวนเงินเท่าไหร่ที่เรามีความเชื่อว่าเราควรจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่ที่เรามีความเชื่อว่าเราควรจะได้ แล้วเราจะมีเงินจำนวนนั้น บางคนคิดว่าถ้าเขาหาเงินได้เดือนละหมื่น ถ้าเราเขาหาเงินได้เงินเดือนละหมื่น เขาจะมีชีวิตอยู่แบบเป็นสุข เขาจะดิ้นรนทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน หลักหมื่น แต่ขณะเดียวกันนักธุรกิจร้อยล้านพันล้าน เงินหมื่นคือศูนย์สำหรับเขา เขาจะมีเป้าหมายที่สูงกว่า เพราะเขามีความเชื่อว่าเขาควรจะได้เงินเท่าไหร่ หรือเอาง่ายๆสามล้อถูกหวย เคยเคยเห็นไหมว่ามีคนหลายคนที่ถูกหวยเป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน แต่สุดท้ายไม่เท่าไหร่ เขาจะกลับมา stage เดิมคือไม่มีเงินเหมือนเดิม เพราะใจอ่ะอยู่ในความเชื่อที่บอกว่าเราเป็นคนจน เราเป็นคนไม่มีเงิน หรือเอาง่ายๆ ยกตัวอย่างอีกอันนึงก็คือว่าเรามีความเชื่อว่าเราเป็นคนที่ชีวิตเรามันมีเงิน stage นี้แหละ มันมีความเชื่อที่เราอนุญาตให้เรามีเงินอยู่แค่ stage เนี่ย ต่อให้เราทำอะไรได้เท่าไหร่ แล้วเรามีเงินสูงสักแค่ไหน เก็บเงินไว้ได้มากสักเท่าไหร่ มันจะตกลงมาที่จำนวนเท่าเดิม ที่หลักเท่าเดิม ซึ่งมันเป็น pattern ที่อยู่ในจิตใจของเรา เขาเลยบอกว่ายิ่งเราเชื่อว่าเราคู่ควรกับเงินจำนวนเท่าไหร่ เราจะได้เงินจำนวนเท่านั้น เราจะได้เงินจำนวนเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนความเชื่อที่เรามีกับตัวเอง อย่างฉันเนี่ยมีความเชื่อว่าฉันอยู่ในหลักหมื่น ไม่ว่าฉันจะขึ้นไปแสน ฉันก็ตกมา stage เดิม ฉันตกมา stage เดิมตลอด If your goal is to earn ten thousand dollars this month, it's likely that you have an emotional attached to the specific amount. การบอกว่าเขาบอกว่าการระบุจำนวนที่เป็นจำนวนจำกัด ถูกจำกัดด้วยการถูกครอบคลุมด้วยอารมณ์ของความขาดแคลน ซึ่งมันเกิดมันจะทำให้เราดึงดูดได้ยาก การที่เราบอกว่าฉันอยากได้เงินเงินจำนวนเท่านี้ เหมือนเขาบอกว่าเวลาที่เธอ manifest คนรักอะยิ่งเธอระบุว่าฉันอยากได้ผู้ชายจากประเทศนี้ เออ มันจะยากสำหรับ มันจะยาก มันจะยาก มันเหมือนเราจำกัดลงไปแล้ว มันจำกัดลงไปแล้ว แต่เขาให้เราคิดว่า คือพอเราระบุด้วยจำนวนอะมันจะทำให้ดึงดูดยากกว่า ดึงดูดด้วย feeling feeling ว่าสมมติเราต้องการเงินเงินในจำนวนเดียวกันเลยนะ ต้องการมีเงินหนึ่งล้านบาท อันเนี้ยดึงดูดอะยกตัวอย่างเลยนะ ฉันต้องการมีเงินหนึ่งล้านบาท มันจะยากกับการดึงดูดเงินหนึ่งล้านบาท แต่ถ้าเราคิดภาพว่าเราอะอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทแหละในหัว ลองคิดภาพสิว่าถ้าฉันมีเงินหนึ่งล้านบาท ชีวิตฉันจะเป็นยังไง ฉันจะหายใจแบบไหน ฉันจะเดินยังไง ฉันจะเอ่อครอบครัวฉันจะเป็นยังไง ไลฟ์สไตล์ฉันจะเป็นยังไง ความรู้สึกที่ฉันมีกับตัวเองจะเป็นยังไง ความรู้สึกตอนที่ฉันเห็นครอบครัวฉันมีความสุข ความรู้สึกตอนที่ฉันได้ช้อปปิ้งสิ่งที่ฉันชอบ ความรู้สึกนั้นจะเป็นสิ่งที่ดึงให้มันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่จำนวนเงิน ถึงได้บอกว่าหลายคน manifest จำนวนเงิน สิบ ล้านบาท สิบ ล้านบาท สิบ ล้านบาท นึกออกปะบางคนอ่ะมี visualization ว่าเงินเข้าบัญชี สิบ ล้านบาท สิบ ล้านบาท จะยากมากกับการที่เงิน สิบ ล้านบาทจะเข้า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอคิดถึงภาพ ลองคิดถึงภาพเหมือนกันนะ คิดถึงภาพเงินเงินเข้า สิบ ล้านบาท สิบ ล้านบาท สิบ ล้านบาท ใจเธอเป็นแบบไหน เธอทดไว้ก่อนนะ ลองหลับตาแล้วคิดภาพว่า สิบ ล้านบาทเนี้ย ชีวิตเธอเป็นแบบไหน เธอไปเที่ยวที่ไหน เธอมีอิสระยังไง ครอบครัวเธอเป็นยังไง เธอใช้ชีวิตแบบไหน เธออยู่บ้านแบบไหน เธอกินแบบไหน ไลฟ์สไตล์เธอเป็นยังไง อันไหนใจฟูกว่ากัน อันไหนใจฟูกว่ากัน อันที่ใจฟูนั่นแหละ ที่จะเป็นพลังดึงดูดสิ่งนั้น เหมือนที่เขาบอก energy attract energy พลังงานเดียวกันดึงดูดพลังงานเดียวกัน สิ่งนั้นแหละจะเกิดขึ้นจริงได้ ถ้าเธอรู้สึก เธอ ถ้าเธอใส่ความรู้สึกลงไป Learning how to increase your own vibration so that you can manifest things more effectively effectively จงเรียนรู้การใส่อารมณ์เข้าไปมากกว่าจำนวนเงินที่อยากได้ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ เรียนรู้ว่า พอเราใส่อารมณ์เข้าไปในในจำนวนเงินที่เราในเงินก้อนนั้นนะรู้แหละว่าจำนวนที่เราต้องการคือจำนวนเท่าไหร่ แต่ลองคิดภาพว่าเมื่อเราได้เงินจำนวนที่เราต้องการแล้วเราจะรู้สึกยังไง ใส่มันเข้าไปแล้วมันจะทำให้มีผลเขาเรียกว่ามี effectively อ่ะคือมันจะมันจะเกิดการบังเกิดเป็นผลขึ้นมานะคะ ลองถามตัวเองดูว่าตอนนี้เราพยายามดึงดูดเงินด้วยพลังงานแบบไหน พลังงานขาดแคลน พลังงานเหลือเฟือ แล้วให้ปรับเปลี่ยนมาเป็นดึงดูดด้วยความรู้สึกว่าโลกนี้เหลือเฟือ เช่น และ see it, feel it, shift in mindset, allow manifestation and the law of attraction to work for your favor. แบบไหนถึงเรียกว่าดึงดูดด้วยใจขาดแคลนล่ะคะ ง่ายๆเลยคือเคยมีกูรูท่านหนึ่งอธิบายให้พี่ฟังว่า เวลาที่เราเราต้องการเงินใช่ไหม เรามานั่งคำนวณว่า เรามานั่งคำนวณว่าเราต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ด้วยการหักลบว่าเดือนนี้เราต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ การคำนวณเงินของเราในแต่ละเดือน แล้วเป็นก้อนเงินจำนวนที่เราต้องการ manifest อันนั้นคือด้วยใจที่ขาดแคลน เพราะว่ามันตั้งต้นด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นหนี้ หรือว่าเราจะมีความ need เงินก้อนนี้ need เงินก้อนนี้ ลองคิดถึงภาพการคิดด้วยใจที่ไม่ขาดแคลนคือ เรามีมันอยู่แล้วเต็มเปี่ยม เรารู้ว่าเงินนั้นเป็นของเรา และรู้ว่าเงินนี้มันเหลือเฟือ เงินนี้มันอยู่ในทุกที่ ใช้ชีวิตแบบที่เรามีเงินก้อนนี้แล้ว อันนี้เขาที่เขาอธิบายให้มันชัดขึ้นนะคะ แล้วก็พี่ใช้ adapt มาจากความรู้ของหลาย ๆ คนที่เขามายัดยัดที่เรามาจับมา match match กันทั้งหมดอ่ะ มันก็จะได้ทบทวนเป็นประมาณนี้เอ่อ True glow lie in the emotion and passion associated with how you want to be in your life. When you align with your desire, emotion and passion, you are you empower yourself and take responsibility for creating your reality. Money then become a natural a natural เป้าหมายที่แท้จริงคือการวางใจและวางอารมณ์ของเราให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเงินจะหลั่งไหลเมื่อวางใจถูก อันนี้นะคะที่เขาบอกก็คือเหมือนแบบจงรู้เป้าหมายของเราว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนก่อน แล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่อะไรอ่ะให้มันสอดคล้องกับลักษณะชีวิตที่เราต้องการ แล้ววางใจให้เรารู้สึกว่าโลกนี้มันเหลือเฟือ โลกนี้มันเหลือเฟือ เงินอยู่ทุกที่หลั่งไหลมาจากทุกที่นะคะ แล้วก็ วางอารมณ์ของเราให้มันถูก วางอารมณ์ของเราให้มันถูก แล้วจักรวาลแล้วพลังงานนั้นจะดึงดูด เส้นทางของมันเข้ามาเองนะคะ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะมายังไง แค่หยุดสงสัยว่ามันจะมายังไง แล้วปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมัน แล้วเราจะเห็นเลยว่า จักรวาลทำงานของมันด้วยตัวของมันเอง วางใจให้ เชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เราต้องการมันจะเกิดขึ้นได้ ไม่ต้องคาดหวัง แค่เชื่อว่าจะเกิด แล้วก็วางใจให้เป็นปกติ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการ manifest ในเรื่องของ abundance ความมั่งคั่งมั่นคง เดี๋ยวแชร์นิดนึงว่า เอ่อพี่ก็เคยเรียนในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนาะ เราก็สารตะได้ว่า จากกูรูท่านอะก็ได้อธิบายเรื่องนึงเราก็สารตะได้ว่าเวลาที่เราจะรู้สึกเราจะทำยังไงให้ใจเรามันรู้สึกว่าเรามั่งคั่งร่ำรวยแล้ววันนี้นะคะ มันจะมีอยู่วิธีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือหนึ่งจงนับสิ่งที่เรามีในวันนี้ สิ่งที่เรามีในวันนี้ ให้ได้ว่าเรามีอะไรแล้ว มีบ้านแล้ว บ้านวันนี้เรามีบ้านที่สะอาดแล้ว เรามีอาหารกินครบสามมื้อแล้ว เรามีอะไรเงี้ย นับสิ่งที่เรามีแล้วในวันนี้ แล้ว appreciate มัน ขอบคุณมัน สองคือลองคิดภาพดูสิว่าในวันที่เรามีเงินก้อนนั้นแล้ว เราจะใช้ชีวิตแบบไหน เราจะใช้ชีวิตแบบไหน แล้วสำรวจดูสิว่าชีวิตที่เรามีวันนั้น มีอะไรที่เหมือนกันกับวันนี้ มีอะไรที่เหมือนกันกับวันนี้ แปลว่าวันนี้เราก็มีสิ่งนั้นแล้วนะคะ มันจะได้วางใจได้เป็นปกติว่า อ๋อ วันนี้เราก็มีสิ่งนั้นแล้วนะคะ อันที่สามคือ จง เอ่อ รู้จักแบ่งปัน การให้ ให้แม้เพียงเป็นสิ่งเล็กน้อย ให้น้ำจิตน้ำใจ เปิดประตูให้คนอื่นก็ได้ หรือ หรือ เอ่อ ให้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินก็ได้ เป็นอาหารก็ได้ หรือเป็นสิ่งของก็ได้ หรือเป็นน้ำจิตน้ำใจอะไรก็ได้ที่ให้ เพราะเมื่อเราให้อะใจเรามันจะรู้สึกว่าเราเหลือเฟือ ข้างในเรามันจะรู้สึกว่าเราเหลือเฟือ พอข้างในมันรู้สึกเหลือเฟือ มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อความเหลือเฟือที่มันมีอยู่ในหัวใจให้มันเติบโตขึ้น เติบโตขึ้น เติบโตขึ้น แล้วเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีน้ำใจ เราเป็นคนที่มีน้ำใจ แล้ว สิ่งนั้นมันจะค่อยๆงอกงามและเติบโต อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่ ที่พี่ไปเรียนมาแล้วเขาก็บอก แล้วก็เอามา adapt ใช้กับคอนเทนต์ที่พี่ไปอ่านมานะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันกับทุกคน ก็ พี่ก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้แหละ ที่ด้วยความ nature ของพี่เนี่ย ทุกวันเราจะค้นหาคอนเทนต์ที่มันรู้สึกว่า มาอ่านเพื่อเพื่อเป็นเหมือนแบบอาหาร feed สมองตัวเอง feed ใจตัวเองว่าเราจะพัฒนาตัวเองไปได้ยังไง แล้วมันบางทีเราเจอคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดีคอนเทนต์นี้ดีคอนเทนต์นี้ดีน่าเรียนรู้ฉันก็ไม่อยากเรียนคนเดียวไงฉันก็อยากให้พวกเธอได้เรียนด้วยฉันเพราะฉันไม่อยากเติบโตคนเดียวฉันอยากให้พวกเธอเติบโตไปกับฉันด้วยก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จากช่องพี่ให้มากที่สุดนะคะตักตวงได้เท่าไหร่ให้ตักตวงนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้กับวิธี วิถีชีวิตของตัวเอง ใครที่ติดตามช่องพี่มาแล้วชีวิตดีขึ้นยังไงบ้าง หรือว่าแวะมาฟังเพิ่งมาฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เขียนคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมายอยากจะเติบโตไปเป็น best version of me อยากให้กดกระดิ่งไว้ อยากให้กด subscribe ไว้ เพราะว่าเราจะมาเติบโตไปด้วยกัน เพราะพี่ เชื่อว่าสิ่งใดไม่สำคัญเท่ากันที่เรากลับมารักตัวเอง พอเรากลับมารักตัวเองทุกอย่างในชีวิตเรามันง่ายหมดแล้วมันดีหมดนะคะ ไว้เจอกันที่ SiriesDiary ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ